จิตมันรู้ความจริงนะ มันจะปล่อยวาง สิ่งที่มันรู้ อย่างเราดูจิตดูจิตอยู่เนี่ยจิตรวมลงไปนะ จิตจะไปเดินปัญญาอยู่ข้างในคือไปเห็นเกิดดับอยู่ข้างใน 2-3 ขณะเท่านั้น แล้วก็วาง จิตทวนกระแสเข้ามาที่ตัวธาตุรู้นะ ทวนแล้วมาถึงธาตุรู้เนี่ยอาสวะกิเลสซึ่งมันห่อหุ้มอยู่นะ มันจะแตกสลายออกไป ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นั้นก็จะปรากฏตัวขึ้นมา นี่ที่ นักปฏิบัติบางท่านท่านพูดถึงว่า จิตที่มันไม่ตาย มันนั่นก็เป็นโวหาร ที่จริงมันก็คือตัวอมตะธาตุ ตัวธาตุ ตัวธาตุตัววิญญาณ วิญญาณธาตุตัวนี้ ไม่ใช่ตัวจิตผู้รู้นะ แต่จิตผู้รู้ยังเกิดแล้วตายอยู่ อันนี้เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าเรียนปริยัติอย่างเดียวเนี่ยรับไม่ได้เลย แต่มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ในทางปริยัติท่านก็เก่งสุดขีดนะในทางปฏิบัติท่านก็เก่งสุดขีด คือสมเด็จพระญาณสังวร พระสังฆราชองค์ก่อนเนี่ย สมเด็จพระญาณสังวรท่านพูดถึงสภาวะตัวนี้ท่านเรียกว่า วิญญาณธาตุ ตัววิญญาณธาตุ ไม่ใช่ตัวจิตผู้รู้นะมันเลยไปอีก วางจิตผู้รู้ลงไปก็จะเข้าถึงธาตุรู้ตัวนี้ เที่ยงหรือไม่เที่ยงนะจิตใจไม่ได้กังวลสนใจแล้ว ถ้าจิตใจสนใจขึ้นมาว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงจิตตกจากตัวธาตุตัวนี้แล้ว กลับมาอยู่ในสภาวะธรรมดานี่ ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ให้เราค่อยๆฝึกของเราไปเรื่อยๆนะหัดดูหัดดูไป ธรรมะก็ละเอียดประณีตลึกซึ้ง ทีแรก เราเหมือนคนหลงป่า ป่าที่รกทึบมากเลยไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลยนะป่าที่ทึบจริงๆอ่ะ มืดตลอดปีเลย กลางวันก็มืดกลางคืนก็มืดนะ ไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ไม่รู้อะไรเลย นะมันเหมือนพวกเราอะ งมอยู่ในสังสารวัฏ ไม่รู้ทางออก พระพุทธเจ้าท่านหาทางออกเจอแล้วนะ ท่านก็จุดโคมไฟขึ้นแกว่งเรียกเรา เราก็เห็นแสงตรงนั้นวับแวบวับแวบขึ้นมา ก็พยายามเดินไปโอ้ยฝ่ากวากหนามมากมายนะ ยิ่งเดินไปเดินไปเรื่อยๆนะ ป่ามันก็ค่อยโล่งขึ้นโล่งขึ้นมันไม่รกไม่ทึบอย่างทีแรกแล้ว